เซอร์เกย์ ลาฟรอฟ รัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียเตือนว่าหากสงครามโลกครั้งที่สามเกิดขึ้นมันจะเกี่ยวข้องกับอาวุธนิวเคลียร์และจะเป็นสงครามทำลายล้างตามรายงานของสำนักข่าว อาร์ ไอ เอ สื่อมวลชนแดนหมีขาว ลาฟรอฟบอกว่ารัสเซียซึ่งเปิดฉากโจมตียูเครนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและเรียกมันว่าเป็นปฏิบัติการพิเศษทางทหารจะเผชิญกับอันตรายอย่างแท้จริงหากว่าเคียฟมีอาวุธนิวเคลียร์ไว้ในความครอบครอง สำนักข่าว อาร์ ไอ เอ อ้างคำกล่าวของลาฟรอฟในวันอังคารที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาบอกด้วยว่ามอสโกไม่สามารถยอมรับได้หากประเทศยุโรปบางชาติถูกใช้เป็นฐานที่ตั้งอาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐ พร้อมกับเตือนว่าตะวันตกต้องไม่สร้างสิ่งปลูกสร้างทางทหารใดๆในบรรดาประเทศอดีตสหภาพโซเวียต ระหว่างการประชุมปลดอาวุธในเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมื่อวันอังคารที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาลาฟรอฟระบุอีกว่ายูเครนกำลังหาทางครอบครองอาวุธนิวเคลียร์พร้อมเรียกมันว่าอันตรายอย่างแท้จริงและทางรัสเซียจำเป็นต้องขัดขวาง ในส่วนของรัฐมนตรีต่างประเทศยูเครนกล่าวในที่ประชุมเดียวกันกล่าวหารัสเซียก่ออาชญากรรมสงครามผ่านการยิงระเบิดถล่มประเทศของเขาและเรียกร้องขอประชุมวาระพิเศษเพื่อจัดการกับประเด็นการรุกรานของรัสเซียและอาวุธทำลายล้างสูงคำเตือนของลาฟรอฟมีขึ้นหลังจากเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินออกคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงดำเนินการเพื่อให้กองกำลังด้านนิวเคลียร์ของรัสเซียเข้าสู่กฎเกณฑ์พิเศษของการปฏิบัติหน้าที่สู้รบพร้อมกล่าวหาบรรดาชาติตะวันตกกำลังใช้ก้าวย่างที่ไม่เป็นมิตรกับประเทศของเขาท่ามกลางการปฏิบัติการรุกรานยูเครนของรัสเซีย มอสโกมีคลังแสงอาวุธนิวเคลียร์ขนาดใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของโลกและสะสมขีปนาวุธแบบทิ้งตัวไว้จำนวนมหาศาลซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของกองกำลังป้องปรามของประเทศ